ไปเปล่าไปเปล่าไปไหมไปไหม ไปนั่งไหม
อันนี้คือคนขับของเราในวันนี้นะคะอ๋อ
ครับ ดริฟต์อันดับต้นๆอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับผมนี่ครับทุกคนวันนี้นะครับพวกเราก็อยู่ที่สนามซ้อมดริฟต์รถนะครับแถวๆเกือบๆอยุธยาเนาะ ขับรถมาไกลพอสมควรเหมือนกัน นะครับ
เนี่ยดูเขาดูเสียงดิ
ฟังเสียงก่อน
แค่ฟังเสียงก็หัวใจจะวายแล้วตอนเนี้ย
บอกเพื่อนๆก่อนว่า
บอกก่อน เอื้อย REP นี้นะคะเราจะมานั่งรถดริฟท์ครั้งแรก
ครับ
อย่าว่าแต่นั่งครั้งแรกเลยคือเห็นครั้งแรกแล้วแบบคือก่อนหน้านี้เว้ยเอื้อยบอกว่าพี่อาร์กรี๊ดแน่ๆเอื้อยชอบความเร็ว
กูไอ้เอ้ย
คอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะก็คือเอื้อยกับพี่อาร์นะคะเราจะนั่งรถดริฟท์แล้วเราก็จะติดกล้องเพื่อดู reaction ซึ่งเอื้อยจะไม่เห็น reaction พี่อาร์พี่อาร์ก็จะไม่เห็น
ครับ
reaction เอื้อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเอื้อยกับพี่อาร์เนี่ยใครจะปี๊ดแตกมากกว่ากัน
โอ้ย
ใครแมนกว่ากัน
ข้าชนะอยู่แล้ว
เชียร์เอื้อยกด1เชียร์พี่อาร์กด2นะคะอย่าขี้โกงดูจนจบนะพิมพ์มาก่อนแล้วเราจะต้องมา
คนละครั้ง
เป่ายิงฉุบกันก่อนว่าใครจะไปก่อน
ได
ใครจะลง้สนามก่อน้
ได
ปิดตาก่อนมีหลับตาด้วยนะ1 2 3
หนึ่งสองสาม
บีไปก่อนบีคิดว่าบีจะ กลัวไหมอะ
จริงๆแกล้งกลัวไปงั้นแหละจริงๆก็ไม่กลัวหรอกสบายๆชิวๆใจอยู่ฝั่งนี้ว่า
เฮ้ยใจเต้นแรงอะพี่
สบายอยู่แล้วครับทุกคนโอ้โหโอ้ยผู้หญิงตัวเล็กๆผู้ชายเนี่ยเขาอยู่กับรถกับลานะ เคยไปซิ่งเคยไปแว้นอะไรบ่อยแต่อันนี้เป็นการดริฟต์นะครับดริฟต์ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกผมว่าผมชนะน้องเอื้ออยู่แล้วนะทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ สำหรับการนั่งดริฟต์ครั้งแรกนี่ก็ ชิวๆนะชิวๆ เฮ้ยเปลี่ยนคอนเทนต์เถอะ
ไม่ทันแล้วคุณกำลังลงสนามครับ
มันแบบเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลย
เราไปนั่งรอที่ร่มๆกันไหมหรือไง
ได้นั่งรอร่วมๆก็ได้
ไปทำจิตใจให้สงบกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
โอเคเดี๋ยวไปให้กำลังใจพี่อาร์กันค่ะเดี๋ยวให้พี่อาร์ไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
สู้ตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันเตรียมยาดมไว้ให้นะ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยพูดเลย
แล้วอย่ามาแย่งกันนะ
มีกี่อัน เฮ้ยไอ้บ้า นึกว่ารถขายไก่ย่างควันขโมงเลยทุกคน
แต่คือตอนเนี้ยคือรักแร้เหงื่อเต็มเลยอะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ฮะ
เพราะอะไร
มันใจร้อนอะมันอยากนั่งแล้วอะโอ้ยอยากนั่งรถแล้วเนี่ยใจร้อนแล้วเนี่ย
<laughs> มีความกลัวไหมมีความกลัวไหม
ไม่มีเลยอยู่ร้อนเมื่อไหร่จะได้ขึ้นเนี่ย
เหรอไม่ ตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นเลยเหรอเดี๋ยวทำให้เด็กมันดูคือผมบอกยิ่งฉุบ แพ้เพื่อที่จะได้ขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ เด็กมาดู
ค่อยๆพูดนะค่อยๆพูดนะ
ตื่นเต้นตอนนี้ลิ้นพันไปหมดแล้ว
โอเคเจอกัน
นะครับผม เจอกัน
ยังไม่ทันนั่งก็ดมยาดมแล้วค่ะล่าสุดเดี๋ยวฉันเตรียมยาดมไว้ให้นะ
ไม่จำเป็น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 เลยพูดเลย
แล้วอย่ามาแย่งกันนะ
เกลียดจังพวกแอบถ่าย
คือทุกคนรู้ว่าตอนนี้คือแบบ หายใจไม่ทั่วท้องอ่ะ โอ้โหควันบีควัน อุ้ยบี เธอแค่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ฉันก็กลัวแล้วอ่ะ มันใจร้อนอะมันอยากนั่งแล้วอ่ะโอ้ยอยากนั่งรถแล้วเนี่ยใจร้อนแล้วเนี่ย
อวดเก่งทำเป็นเข้มแข็งอยู่ได้ไม่นาน
ดูดิน้ำตา อุ้ย
เราไม่ใช่มาแบบมานั่งรถเพิ่งหัดดริฟอ่ะอันนี้เรามานั่งรถแบบแข่งดริฟแบบจัดเต็มอ่ะ
ต้องบอกก่อนนะว่าคือไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนเลยทุกคนวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่แบบปุบปับมาก
ปรับมากจริงๆ โอ้โห สายตาแต่ละคนมันเราดูไม่มั่นใจเลย
คือก่อนหน้านี้แบบเอาเด้ฉันชอบความเร็ว น่ากลัวจัง เนี่ยแค่นี้เขาก็จะร้องไห้เขายอมแพ้
ใส่แว่นก่อนกบเกลื่อนสายตาก่อนนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับโดยเฉพาะตอนรถวิ่งต่อหน้าเราคือเราอยู่หน้าสนามเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้มันมีเสียงเงียบหน่อยเนี่ยเริ่มหายใจทั่วท้องแล้ว Flow แล้วตอนนี้ flow คือมันแรงอ่ะเรารู้เลยว่ามันต้องแรงมันต้องไม่ธรรมดาแน่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ๆมันก็เลยเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆทุกคน
ขนาดนั้นเรายังเหนื่อยเลยอะ
ลุ้นมากทุกคนน้องเอื้อยบอกว่าน้องเอื้อยไม่ไหวแหละ
อะไรบีด้วยแสงมันจะหมดแล้วค่ะทุกคนวันนี้ถ่ายไม่ได้หรอกขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ได้บี
ถ้าคลิปนี้ถึง 100,000 วิวเอื้อยกับพี่อาจะขึ้นไปนั่งค่ะ
พามาแค่เนี้ย แน่ใจ
ให้ดูบรรยากาศ
ไม่ได้บีโอ้โหมันไม่ลงทุนเข้าใจไหม
เครียดเหรอทุกคนเข้าใจป่ะว่ามันเครียด
มันเครียดอ่ะวันนี้เรามาดูเป็นวิทยาทานว่ามันน่ากลัวขนาดไหนขอโทษทุกคนงามๆด้วยนะครับขอโทษอย่างสูงนะครับผม
มาอย่างลอย
ที่เราแม่งใจไม่ถึง
เรานึกว่ามันจะจิบจิบไง
ตกใจเราก็เลยกลัว
ใครจะไปรู้ว่ามันจะขนาดเนี้ย
มาครั้งที่สองอาจจะ
ยังจะมาอีกเหรอ
ดีขึ้นดีขึ้นเฮ้ยเขามาแล้วเว้ยบีเขามานะ
มาคนเดียวแล้วกัน
ยังอีกตอนกูปิดคลิปนี้ก็ยังขับอยู่นั่นแหละ
ยังไม่หยุดขับอีกพี่อาร์ป๊อตไปหน่อยนะคะวันนี้ก็ไม่กล้านั่งนะคะไม่เป็นไรเอ้ยเข้าใจ
เอ้าอะไรวะเขาน่ะเป็นห่วงบีเว้ย
แหม
เขาเห็นรถชนเมื่อกี้เขาเป็นห่วงบีรถชนนะครับ รถชนฮะอันนี้คันนี้ drift มาแล้วก็มาชนกำแพงชน barrier เนี่ยฮะ
หรอไม่เป็นไรเขาขึ้นคนที่สองมีขึ้นคนแรก
อ๋อ เขาขึ้นได้อยู่แล้ว
บีก็ไปขึ้นไป
แม่เนี่ยมันแสงไม่ทันแล้วเดี๋ยววันหลังให้ขึ้น
นี่ยังสว่างอยู่เลยนะ
สว่างอะไร
โอเคทุกคนเจอกัน
ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
วันดีนะคะทุกคนก็เป็นวันที่2คือเรามีเวลาไปทำใจมาแล้ว1วัน
ใช่ครับ
เอาวันนี้พี่อาร์ก็คือพกเครื่องรางมาด้วย
ใช่กลับไปเอาพระมาเมื่อวานไม่มั่นใจเพราะว่าไม่มีพระนะฮะวันนี้
วันนี้พี่อาร์เอาพระมา
เอาพระมาก็วันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมนี่อันนี้ตัวดมยาดมเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ตามที่ตกลงกันไว้คือพี่อาร์ต้องไปก่อนนะคะคือวันนี้เอื้อยทำโยคะมาตอนเช้าไว้เพื่อสงบจิตสงบใจแต่ตอนนี้เตลิดอีกแล้วเดี๋ยวเราให้พี่อาร์ไปขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดู
ใช่ไหม
react พร้อมกันอะ
ตามนั้นครับ
แจรถกระบะดูอ่ะ
นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมีอะไรลุ้นตลอดเวลาทุกคนบี แพนกล้องไปดู
ติดกล้องไว้ก่อน
เอามุมที่เห็นหน้าชัดๆเลยนะคะพี่
จะได้เห็นชัดๆกรีดยังไง
เฮ้ยผมนิ่งอยู่แล้วผมอะ ครับผมเก๋าเกมไงไขว่ห้างเลย
ไขว่ห้างด้วย
กระดิกขาดิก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 เลย
ไขว่ห้างด้วยเหรอ
ไขว่ห้างเลย
ชอบจังเลยคนปากดีนะ
มีหนังสือพิมพ์ให้ผมอ่านไหม
โอ้โห
มันชิวอะชิว
ได้ยินอย่างนี้เนี่ยคิดในใจว่ากูต้องเอาให้เต็มอ่ะ
มีที่วางพวกแชมเปญไหม
ปากดีเหลือเกินแล้วเรา
เก่งนักใช่ไหมกลางวันทำเป็นเก่งนัก
เดี๋ยวก็รู้
ยาดมอยู่ไหนบี
เฮ้ยไม่ต้องพกยาดมพกทำไมไม่รู้จักเอาไปเอาขึ้นไป พี่ผมนั่งเล่นเกมออนไลน์ไปด้วยได้ไหม
ได้
เต๊ด
นั่งคุยงานก็ได้ตอบ
โอเค
ไลน์ตอบแชทได้หมด
ได้อยากหาทำ เราอันนี้มันเป็นคู่เนาะแต่เราไปอันเดียวนะ
เฮ้ยทำไมเสียงเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มแบบเฮ้ย ไม่เหมือนเมื่อกี้
ไม่คือ ถ้าอันเดียวเนี่ยมันจะได้ทำความเร็วได้แบบเต็มที่กว่า
อ๋อ
เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันต้องใช้สมาธินิดนึง
ปากซี่นะบีปากซี่แล้วนะปากซี่แล้ว
เสียงสั่นเสียงสั่น
เติมลิฟต์หน่อยเอาอย่างผมรอนานแล้วนะ
โอ้โห
รอแบบนานมากเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วเจอกันครับ ไปเลยพี่